น้องซันรู้ไหมครับว่าอาจารย์เคยไปที่หนึ่งมาด้วยนะครับผม
ครับ
ไปที่ไหนฮะพี่ก๊อฟ
ป่าหิมพานต์ครับ
ครับผม
เหตุการณ์เป็นยังไงครับอาจารย์ไปที่ป่า
คืออย่างนี้ พูดถึงป่าหิมพานต์เนี่ยขนลุกอีกรอบ
ครับ <laughs> คนลุกอีกแล้วอาจารย์คนลุกอีกแล้ว
อาจารย์ขนลุกบ่อยเลยครับ
นี่ครับคืออย่างนี้ป่าหิมพานต์เนี่ย
ครับ
หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าเมืองบางบทหรือเมืองลับแลเนี่ยนะฮะ
ครับ
คิดว่าเป็นป่าหิมพานต์
อ๋อแต่ไม่ใช่ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเมืองบางบทเมืองลับแลเนี่ยก็จะอยู่บนภาคพื้นดินอยู่ระหว่างรอยต่อหรืออีกมิติหนึ่งนะครับหรือว่าเมืองคนทันเนี่ยคนทันจะว่ามนุษย์ก็ไม่ใช่จะว่าเทวดาก็ไม่ใช่แต่เขาจะถือสัจจะในคำพูดไม่โกหกแม้แต่คำเดียว
ครับ
จะกินอาหารหลังเที่ยงนะครับหรือบางตระกูลอิ่มทิพย์
ครับ
ครับ แต่ในป่าหิมพานต์เนี่ยก็คืออยู่ใต้ผืนมหาสมุทรลึกลงไปประมาณ30กว่ากิโล เป็นทางที่เชื่อมต่อนะ
3,000 กว่าเมตร
ใช่ครับเชื่อมต่อระหว่าง เมืองบาดาลกับป่าหิมพานต์เนี่ยเป็นทางเชื่อมต่อกัน นะครับ
ครับ
ตรงป่าหิมพานต์เนี่ยผู้ที่ต่อดวงจิตลงไปได้เนี่ยใช่ว่าจะเข้าได้
ครับ
ทุกดวงจิตใช่ทุกดวงจิตต้องมีเขาเรียกว่าบุญวาสนาหรือมีบุญบารมีหรือมีบุญญาธิการนะครับเป็นอย่างนั้นเลยจะมีนกยักษ์ตัวใหญ่ๆที่ดุร้ายมากๆ
ทุกคน ครับ
ครับ
นะครับเฝ้าประตูทางเข้าอยู่นะครับแล้วเขาบอกว่ามันมีเสียงที่บอกอาจารย์นะว่า
ครับ
เข้าไปในป่าหิมพานต์เนี่ยห้ามจับหรือหยิบอะไรกลับมา ยกเว้นเขาอนุญาตเท่านั้น
ครับ
เพราะถ้าจับเนี่ย อาจจะกลับไม่ได้ หรือว่าหยิบอะไรออกมาเนี่ยกลับไม่ได้
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเวลาเรานอนก็คือการไหลตาย
ครับ
ก็คือตายไปเลยใช่ครับ
จิตก็จะไม่เข้าร่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ
เพราะว่า ตอนนั้นพอเข้าไปเนี่ยก็ เจอต้นไม้
ครับ
ดอกไม้นานาพันธุ์ต้นไม้นานาชนิด คือดอกไม้ที่สวยเยอะมาก
ครับ
แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็อยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ
แล้วก็มีความแปลกตรงนี้ว่า ใบพลูที่คนเฒ่าคนแก่กินน่ะ
ครับ
เท่าๆนี้เท่ากับใบบอนน่ะ
โอ้ ภูยักษ์เลยครับ
งูยักษ์
พลูใหญ่มากแล้วก็ มะม่วงอ่ะเม็ดมะม่วงเม็ดด้านในเนี่ยประมาณสักเท่าๆกับแกลลอน5 ลิตรอ่ะ
โอ้โห
อาจารย์อันนี้เม็ดเหรอครับ
โอ้ลูกใหญ่มาก อันนี้เม็ดมัน
ยังไม่รวมเนื้อใช่ไหมครับโอ้โหลูกเดียวกินกันทั้ง
ถูกต้องครับ
กิน
บางเลย
อาจารย์ก็โอ้โห
ครับ
<laughs> ใหญ่มาก
เราก็เดินไปเรื่อยๆไปถึงเจอเป็นอาสมฤาษี
ครับผม
อาจารย์ก็ไปกราบฤาษี ฤาษีก็ให้ดอกปทุมมาหรือดอกบัวเนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
สีเขียวๆนะ ก็มอบให้แล้วก็พร้อมกับชี้ว่าท่านเดินทางไปทางนี้นะ ฤาษีตนนี้เนี่ย ตอนแรกอาจารย์ไม่รู้จักนะแต่อาจารย์จำลักษณะของท่านได้ดี
ครับ ท่านเป็นใครครับ
เพราะ ท่านก็คือฤาษีบรมโกศ เป็นครูของฤาษีอีกหลายตน
ครับ
ครับท่านก็เมตตาให้ดอกปทุมมา
ครับ
อาจารย์ก็กราบท่านเสร็จก็เดินต่อมาถึงเจอเหมือนคนแต่งตัวเหมือนเจ้าเมืองจากวงอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาคือเพชรพยาธร อาจารย์ก็สงสัยว่าเพชรพยาธรเนี่ยไม่กระโดดโยงเหยงเหมือนในหนังนะ
ครับ
เขาบอกไม่ปกติเขาเดินปกติแล้วออกเหินเดินอากาศ
อ่า
ครับ
ครับเป็นอย่างนั้นอาจารย์ก็เดินต่อมาเจอต้นไม้ต้นใหญ่ประมาณหลายสิบคนโอบอ่ะจากคำนวณด้วยตานะแต่ผลแปลกมาก
ครับ ครับ
ผลนี่เหมือนผู้หญิงทุกอย่างเลยสวยมากยาวประมาณนี้ครับ
ต้นมักกะลีผลใช่ไหมอาจารย์
มักกะลีผลหรือว่ากินนารีผล
ครับ
นะครับหรือต้นเขาเรียกว่าต้นนารีผลหรือมักกะลีผลใช่ครับ
อ่า ครับ
อ่า
งั้นใครเห็นใครทักใครเห็นหลงรักกลับไม่ได้
ครับ
ครับ
อื
นะครับ
ม
อาจารย์ก็ยืนดูก็สวยจริงๆนิ้วเรียวหน้าตาจิ้มลิ้มมากอาจารย์ก็เดินต่อมานะ
อ่า
ครับ
มีดวงวิญญาณหลายดวงที่อยู่ที่นั่นเพราะว่ากลับไม่ได้
ครับ
ครับ
หลงนารีผลหรือมักกะลีผลนะครับ
คืออยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์ก็เดินต่อไปถึงเจอมันเหมือนกับคล้ายๆกับน้ำตกแล้วก็เป็นสระ
ครับ
จะเรียกว่าสระอโนดาตก็ได้
ซาโนดานนะครับ
ใช่ครับในสระนั้นเนี่ยน้ำใสแล้วก็น้ำตกเนี่ยสวยมาก
ครับ
แต่มีผู้หญิงสวยๆเนี่ยสวยกว่า นางสาวไทยสวยกว่าดาราที่เราเห็น
โอ้
โอ้ย
ผิวขาวอมชมพูนิ้วนี่เรียวสวยมาก
ครับ
เขาก็บอกว่านี่คือ กินนารี
ครับ
อาจารย์ก็เดินต่อมาไปถึงเจอเอ๊ะสัตว์ตัวนี้มันก็คล้ายๆกับช้างมีงามีงวงต่างๆนะ
ครับ
ครับ
ตัวมันแค่เนี้ย
โอ้ช้างน้ำใช่ไหมอาจารย์
เขาบอกว่าช้างน้ำ
ครับ
อาจารย์ก็ถามว่าช้างน้ำนี่มันพิเศษยังไงอ่ะ
ครับ
ท่านจงดูเขาบอกอย่างนี้
ครับ
เพราะมีช้างโขลงหนึ่งอ่ะประมาณ30กว่าเชือกนะวิ่งมาแบบตุ๊ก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 เลยนะช้างที่ดุร้ายมาก
ครับ
ครับ
มาถึงเห็นช้างน้ำตัวนี้แค่เนี้ย มันเบรกนึกถึงเบรกมาปุ๊บ แล้วก็หันกลับวิ่งกลับหมดเลย
อืม
อืม
แปลว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะอาจารย์
จิ๋วแต่แจ๋ว
<laughs> จิ๋วแต่แจ๋ว
ครับ
เขาก็อาจารย์ก็แล้วมันพิเศษยังไงอาจารย์ก็ยังสงสัยนะแค่ช้างเห็นตัวเล็กมันหนีละ
ครับ
ครับ
เขาดูต่อช้างตัวนี้มันก็วิ่งวิ่งไปจนกับต้นไม้ต้นใหญ่อ่ะจากที่เขียวชอุ่มเนี่ยพอช้างตัวนี้วิ่งไปถึงชนงาเนี่ยปลายงาไปเสียบกับเปลือกไม้นะ
ครับ
จากที่เขียวชอุ่มอยู่แห้งเหี่ยวเหมือนไม้ที่ตายแล้ว
โอ้
เป็นอย่างนั้นเลย เสร็จปุ๊บพอช้างตัวนี้ถอยหลังกลับนะ
ครับ
ปองาหลุดจากเปลือกเนี่ย
ครับ
ต้นไม้ต้นนี้กลับเขียวชอุ่มเหมือนมีชีวิตชีวาอีกครั้ง มันวิเศษมาก
ครับ
อาจารย์นึกในใจว่าเอากลับไปสักตัวดีกว่า
<laughs>
จริงๆเป็นอย่างนั้นแต่อาจารย์ก็ไม่ได้เอากลับนะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ก็เดินต่อไป ไปถึงก็เจอคราวนี้เจอเหมือนคนแต่งตัวเหมือนเจ้าเมืองจากวง
ครับ
แต่ว่าหล่อมาก
ครับ
ผิวนี่เหลืองทองเลย
ครับ
นะตอนนั้นอาจารย์บอกว่าเอ้ยหล่อกว่าฟิล์มรัฐภูมิ
เนาะ
เพราะว่า ตอนนั้น
ครับ
คุณฟิล์มรัฐภูมิกำลังดัง
ครับ
ครับ
ครับ แต่ผิวเนี่ย สีทองแล้วก็หล่อมากเขาบอกว่าเขาคือพญาครุฑมีศักดาเท่ากับเจ้าเมือง
โอ้
อาจารย์ก็สงสัยพญาครุฑเนี่ยไม่มีปากงอนๆไม่มีป
ไม่เหมือนที่เราเห็นเหรีอ
กเหมือนที่เราเห็นเหรอเขาบอกปกติเนี่ยเขา มีศักดาเท่ากับเจ้าเมืองแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่ามีภพชาติภูมิที่เคยทำเขาเรียกว่าทำบุญทำกรรมก็เลยเกิดเป็นพญานกใหญ่ก็เรียกว่าพญาครุฑ
อืม อ๋อ
นั่นเองนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นอาจารย์ก็เดินต่อไปเจอ มันเหมือนกับเขาวงกตอ่ะ
ครับ
ป่าซ้อนป่าภูเขาซ้อนภูเขาแล้วจะมีฤาษีมีเทวดาหลายๆองค์ที่บำเพ็ญอยู่
ครับ
ครับ
เป็นกับเป็นกันเป็นอสงไขยวันนี้นะครับ มีตามโขดหินบ้างตามต้นไม้ใหญ่บ้างแล้วก็ อยู่ในถ้ำที่ผาก็มีหมดเลย
โอ้
แล้วก็เจอสัตว์อีก เยอะแยะเลย
เนี่ยผมว่ากำลังจะถามเลยอาจารย์มีสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ที่มันหน้าตาแบบ
ที่เรา
แปลกประหลาดบ้างไหมครับ
แปลก
มันมีแปลกๆนะจะว่าคล้ายๆกับ ช้างหรือว่า
เหมือน
จะ
ผสมสปีชีส์กันใช่ไหมครับ
ผสม เหมือนช้างเหมือนสิงห์เหมือนอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
เหมือนเป็นพญานาคอะไรแบบนี้
อ่า
มันมีความต่างอะซึ่งอาจารย์อธิบายเนี่ยไม่ค่อยถูกนะ
ครับ
ครับครับ
แต่ว่ามันมีความแปลกนะครับ
ครับ
ช้างมี4งาแบบนี้ครับ
ฮะ
มันมีเป็นงา5งาก็
ครับ
มีงาที่ออกมาข้างบนก็มี
ครับ
แล้วก็มีอาเดียวที่โผล่ก็มีครับ
อื
ครับมันอธิบายเนี่ยมัน
มครับ
จะยากนิดนึง
ครับ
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 แต่ว่าเห็นนี่คือเห็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
และอาจารย์ก็เหาะขึ้นมาก็สะดุ้งตื่นเป็นฝันที่เหมือนจริง
อ๋อ
นั่นคือในฝันที่เหมือนจริง
ครับ
แต่ทุกครั้งที่อาจารย์ฝันใน3เดือนนั้นนะพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับตัวนี้จะเปียกเหมือนเราอาบน้ำนึกภาพนะอาบน้ำที่ไม่ได้เช็ดตัว
อ๋อครับ ครับ
ไม่ใช่เหงื่อนะอาจารย์มาลูบดูเอ้ยน้ำมันเปียกๆทั้งตัวเลย
เหมือนเราแบบไปเล่นน้ำมาแล้วก็มานอนคือเปียกแบบประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับแบบเรา ลงในสระน้ำแล้วก็ขึ้นมาแบบเนี้ยมันเปียกแบบนั้นเลย
ครับเราไม่ได้เช็ดตัวอ๋อ
ใช่แล้วอาจารย์ก็นั่งดูอยู่ประมาณ เกือบชั่วโมงทุกครั้งที่อาจารย์สะดุ้งตื่นเนี่ยอาจารย์ก็จะมาอาบน้ำเพราะอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจิตเราเนี่ยมันจะหลุดได้หรือว่าเพี้ยนได้
ครับ
หรือว่าเป็นบ้าได้ เพราะว่าเราไปเจออะไรก็ไม่รู้มันเหมือนแบบนี้เลยเหมือนเรานั่งแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
เป็นอย่างนั้นเลย ก็เลยใช้น้ำ เพื่อที่จะให้เราจิตเราดีขึ้น
กลับมานิ่งใช่ไหมครับเห็นว่าฝันตอนที่อาจารย์ฝันเนี่ยตอนนั้นอายุ17เองเหรอครับ
ใช่ ประมาณ17
โอ้โห
ปี 44ตอนนี้ก็41
ครับ
<laughs>
ครับนั่นคือฝันที่เหมือนจริงแล้วก็การนั่งที่มองเห็น
ครับ
แล้วก็ในทุกวันเนี่ย3เดือนนั้นน่ะเวลาอาจารย์นอนเนี่ยมองตะแคงด้านข้างเขาเห็นเหล่าเทพเทวดาเนี่ยเต็มหมดเลยเป็นพันเลย
ก็คือมาอยู่ในห้องนอนใช่ไหมอาจารย์
มาอยู่ตรงนั้นมันเป็นกุฏิเล็กๆนะครับ
ครับ
ครับ
อยู่ด้านข้าง ก็จะเห็นเหล่าเทพเทวดาแต่เห็นเฉพาะช่วงนี้ลงมา
ช่วงบนใช่ไหมครับช่วง
ช่วงตั้งแต่นี้
ตั้งแต่ตรงนี้ลงมา
ไม่เห็นพระพักตร์
อ๋อครับ
มี4กรมี8กรมีเป็นพันกรสี
ครับ
ผิวสีเขียวสีดำสีขาวอมชมพูหรือสีสว่างต่างๆนะ
ก็คือเห็นทุกองค์เลยใช่ไหมอาจารย์
ทุกองค์เลยครับ